สวัสดีจ้า เดี๋ยวหมากไปให้ยาย ยายบ่มีหมากเคี้ยว บ่มีหมากเคี้ยว บ่มีหมากเคี้ยว หมากมาให้แน่ ว่า ไสล่ะ คือได้ยินแต่ หดพลูให้ยาย
โอปโปเขาขาย แต่เขาวีโว่นะ
ซื้อปลอกโทรศัพท์ เออ
มันจะไปใส่ เพราะว่าใส่ก็มันอยู่
ได้แล้ว สาวๆ กำลังสิเปลี่ยนปลอกโทรศัพท์ เขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้นปลอกบ่ <laughs> เปลี่ยนเคสโทรศัพท์
หักต้นคู่
เอามาไกลๆ เอาไกลๆ มาไกลๆ ไกลๆ เอาตี ปิดดิล่ะ ปิด
ย่างบ่ลงไปหยัง มึงคอยจ้องเอาอีหยัง
มันสั่นนะ
มันสั่น โอ้ย ไปย่างปุ๊บๆ ไปนะตัว
มันสั่นนะ
คือจังกินข้าวบักหลาย มันคือมาสั่น ปิดไว้ ต่อไปแล้วก็ย่างมา
กินนำกันไปล่ะ ต้องยาตรวจเนี่ยคนใดเนาะ
มื้อนี้เอาต้มปลามาให้ยายกินแซ่บ ฮะ บ่ต้องห่วงเขาดอก เขากินแล้ว ให้ยายนั่นล่ะกิน จะได้มีแฮง ซดน้ำฮ้อนๆ ฮ้อนเด้ เพิ่งแต่ต้มเสร็จมื้อนึงนี่ แล้วถือมาเลย แซ่บบ่ หืม หิวบ่หิวก็กินตัว หิวบ่หิวก็กิน ซดฮ้อนๆ ได้มีแฮง
ยกหัวมันขึ้น จับคนบ่หน่อย ห้าคน
ผ้าทวดแหละ ผ้าเช็ดปากที่นั่นบักลุยขาบไปที่นั่นนะมาแม่
เออค่อยในล่ะ
บักลุยขาบไปที่นี่
บ่ห่าน สิบ่เห็นพื้นเดียวนะจ๊ะ
นี่เห็นถึงอ่ะ
บ่มันกันแดด มีสองผืนเนาะ โอเค
คืนนี้เอาไปซัก คืนนี้ต้องเอาไปซักก่อน
กินข้าวอิ่มแล้วนั่งเคี้ยวหมาก
คือคือคือ คือ นั่งเสีย คือใช่คือ กินก็นอนเลย นอนก็บ่หลับบ่นอนคือก็หลับ
ข้าวอิ่มก็นั่งเคี้ยวหมาก กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วเปิดไฟปิดไอ้ปิดม่านน้ำ
80 1,700 7,700 บาท